สวัสดีค่ะ ทริปสั้นๆกับนิชาวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างเส้นระนาบนะ ตามปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะสร้างให้เส้นที่มันแบบหยักๆพวกนี้กลายเป็นเส้นระนาบนะ ส่วนใหญ่เราจะใช้วิธีการนี้นะคะ ก็คือเราจะจัดการคลิกครอบคลุมจุดที่เราต้องการจะสร้างเป็นเส้นระนาบนะ แล้วก็มาพิจารณาดูเนาะว่าเราอยากจะให้มันเป็นเส้นตรงตามแนวแกนไหนนะ อย่างเช่นตรงส่วนนี้เนาะ โอเคอ่ะทีนี้เราอยากจะให้ เส้นนี้เป็นเส้นตรงเนี่ยตามระนาบของแกนอ่ะแกน Z นั่นเองนะ แบบนี้นะ จะได้เป็นเส้นตรงแบบนี้เนาะ เพราะว่าแกน Z เนี่ยมันชี้ขึ้นนะคะ วิธีการก็คือนะ เราจะกด S นะคะคำสั่งสเกลนะ S Z นะคะ 0 แบบนี้เนาะมันก็จะเป็นระนาบแบบนี้นะ อันนี้ไม่เป็นปัญหาเนาะ แต่ทีนี้ ปัญหาก็คือถ้าเราอยากจะให้มันเป็นเส้นระนาบเนี่ยแล้วอยู่ในระดับนี้เช่น นิชาขอใช้เป็น annotation เนาะอยากจะให้เส้นมันเป็นเส้น ในระนาบของระดับนี้นะคะระดับนี้นะ ตามเส้นนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีการเดิมนะคะก็คือเลือกจุดทั้งหมดนะ แล้วก็ใช้เป็น S Z 0 จะเห็นว่า ระดับเนี่ยมันจะเลยขึ้นมาใช่ไหมคะมันจะเลยขึ้นมานะ มันจะแบบ ไม่ได้เป็นเส้นตรงเป๊ะตามจุดที่เราต้องการเนาะ ทีนี้นิชาขอกด Ctrl Z ก่อนนะ แบบนี้นะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ fix ตรงนี้ให้มันแบบเป็นระนาบไปเลยเนี่ย ก็คือจะให้แบบมันเป็นเส้นตรงอะแต่ว่าอยากจะให้มันอยู่ที่แนวเนี้ย แนวระดับตรงเนี้ย วิธีการก็คือ เราจะคลิกที่ตำแหน่งตรงนี้นะคะที่เราต้องการนะ จากนั้นให้เราจัดการย้ายนะคะ 3D cursor นะ ตรงนี้นะที่เป็นแบบกลมๆเส้นปะตรงนี้เนาะ ที่เป็นกลมๆเส้นปะตรงนี้เราจะเรียกว่า 3D cursor นะ ให้เราย้าย 3D cursor มาไว้ที่ตรงนี้เนาะ วิธีการก็คือเราจะกด Shift S นะคะ เลือกเป็น cursor to select เนาะ แบบนี้เรียบร้อยแล้วทีนี้วิธีการต่อไปเนี่ยให้เราจัดการเปลี่ยน pivot point นะ pivot point จะอยู่ด้านบนนะคะ คลิกเข้าไปแบบนี้เนาะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบ 3D cursor นะ พอเปลี่ยนเป็น 3D cursor เรียบร้อยนะคะ เราก็จะจัดการฮะเลือกจุดทั้งหมดแบบนี้นะ จุดที่เราต้องการจะปรับให้มันเป็นระนาบเนาะ จากนั้นกด S Z 0 นะคะ แบบนี้ เรียบร้อยก็จะอยู่ในระนาบแบบนี้เป๊ะเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทริปสั้นๆเนาะสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe ให้กับนิชาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ